สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ รีวิวรถจากซีรีส์ Let's and Go หรือว่านักซิ่งสายฟ้าที่เรารู้จักกันนะครับ กับ Fighter Magnum VFX นะฮะ ตัวนี้เป็นกล่องฝาการ์ตูนกล่องขาว ซึ่งตัวพรีเมียม Super ทู มีไหม มีทำมาแล้วและหมดแล้วนะตอนนี้นะฮะ ใครยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ตัวพรีเมียมสวยมากนะครับ ตัวนี้ได้ทรงรูป body จะคล้ายๆ Victory Magnum ซึ่งผ่านการตัด body ออกเพื่อไล่เบานะฮะ โดยตัวนี้รหัสจะเป็น หนึ่งเก้าสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ และแน่นอนเป็น Make in Japan นะฮะ กล่องนี้ได้รับความอนุเคราะห์มาจากรุ่นพี่ที่รู้จักนะฮะ ให้มา unbox และรีวิวกันนะครับ แล้วไม่มีการประกอบแต่อย่างใดในคลิปนี้นะฮะ เรา unbox กันอย่างเดียวนะครับ สิ่งเราจะได้มานั่นก็คืออันดับแรกเป็นฝาการ์ตูนนะฮะ ฝาการ์ตูน ซึ่งเป็นเนื้อหาการ์ตูนเกี่ยวกับตอนจังหวะที่รถคันจากกล่องออกมานะฮะ นี่คือรูปแบบการ์ตูนของ Fighter Magnum ซึ่งตัวนี้ก็มีเป็นมังงะเรื่อง Let's and Go สิบสาม เล่ม สิบสอง หรือ สิบสาม เล่มจบผมจำไม่ได้นะ มีแปลไทยด้วยค่ายวิบูลย์กิจ เอ้ยไม่ใช่ บงกฎ ค่ายบงกฎอ่านะฮะ นี่เป็นงานเก่านะ เก่าขนาดไหน เก่าที่ขนาดแบบว่าชุดเฟืองเป็นจาระบีอลูนะครับ ไม่ใช่จาระบีพลาสติกสีฟ้านะฮะ สิ่งเราจะได้มาอีกอย่างนึงก็คือล้อเล็กนะฮะ เอ้ยยางยางเล็กนะฮะ หน้ากว้างหลังแคบ เอ้ย หน้าแคบหลังกว้างนะฮะ ชุด body และ part ของ Super One นะครับ ปีก Super One ปีก Super One มีสองแบบนะ แบบสีฟ้าเป็นตัวเก่า แล้วก็แบบอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีเทานะฮะ โค้ง Super One นะฮะ ล้อเหลือง ล้อเล็ก หน้าแคบ หลังกว้างนะครับ สติกเกอร์บ่งบอกถึงความเก่ามากนะ มีสีซีดๆตรงขอบนิดนึง นี่คือสติกเกอร์ของ Fighter Magnum นะฮะ ตัวนี้เป็นคู่มือการประกอบนะครับ ก็มีทางทำสีนิดหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือตะข่ายทามิยานะครับ ไว้แปะส่วนที่มันตัดออกตรง body ตรงนี้นะ ลงลงลงวงวงตรงนี้ ตะข่ายทามิยาก็เป็นอุปกรณ์เป็นของแต่งนะฮะ ไม่มีในกล่องเนอร์ นี่เป็นคู่มือการประกอบ Super One นะฮะ ใครประกอบรถ Super One ไม่เป็นนั้นไม่ยาก มีอยู่ใน playlist ของ mini four Wheel Basic นะฮะ ก็เป็นการประกอบรถโครง Super One นะฮะ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณา หรือว่าสมัครสมาชิก หรือจะ donate Super Thanks โดยตรงก็ได้ และที่สำคัญคือขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ ไวรัส mini โฟวิลนะฮะ จำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิยาเข้าไปเลือกชมเลือกดูได้นะครับ ใครทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าใครอยากใช้ coin ก็มีลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ท้ายคลิปนะฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ท้ายคลิป ผมพูดผิด อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะ ใต้คลิปจะมีลิงก์อยู่ ผมได้เขียนไว้แล้ว ตรงคำอธิบาย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ